ใช่ ไม่ได้ถล่มมันแค่สั่นจนน้ำมันไหล อ่ะลง story ก่อน หนูเวียนหัวแล้วเนี่ย
ตึกถล่มมาแล้ว ตึกอะไรวะเนี่ยถล่ม
ข้างบ้านบอกอีป้าเหมือนนั่งเชียร์มวยสงสารพ่ออีกแล้วมาดามเมาส์บอกเอมิลาตัดขาดทนายเก่งปมเดือด เฮ้ย
นึกว่าอยู่หนูนึกว่าหนูเวียนหัว
ระวังนะ
หาหัวใครหัวมันนะ
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ข่าวมัน
เฮ้ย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 หลบนะหลบนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อ
โอ้โหไปแล้วให้ถ่ายอ่ะโอ้โห ตอนแรกนั่นเราจะอยู่ยังไงนี่
สุดท้ายนะ